อัปเดตชั้น สอง กันบ้างนะคะ มาดูกันซิว่าตอนนี้มีรถอะไรเข้ามาใหม่กันบ้าง รอติดตามชมกันได้เลยนะคะ ค่ะ อยากมาที่นี่อยากรู้รุ่นไหนแบรนด์ไหนมาถามพี่ดิวได้เลย แนะนำให้ได้
เหรอ ตั้งแต่แบรนด์ของอิตาลี ยุโรปฝรั่งเศสอเมริกา
ได้หมดเลยใช่ค่ะ
ได้หมดเลย เอ๊ะเดี๋ยวเล่านิดนึง เพราะว่าแปลกหน้านะ เดี๋ยวสมาชิกบอกว่า เฮ้ย ถ้ามา BikeSure ต้องเจอผู้ชายคนหนึ่ง
อ่า
หน้าตาแปลกๆหล่อๆ
หน้าตาแปลกๆมาเจอผู้หญิงแปลกกว่า
สูงๆอ่า วันนี้มาเจอผู้หญิงแปลกกว่า
แปลกกว่า
นะ เดี๋ยวขอให้คุณดิวเล่านิดนึงว่าคุณดิวเป็นใครเอ่ย เป็น เป็นเหมือนกับว่า เป็นนักปั่น หรือทำไงที่มาดูแลรถที่นี่ฮะเนี่ย
ก็ปั่นอยู่ด้วยแล้วก็มาดูแล
ปั่นจักรยาน
BikeSure ด้วยค่ะ
ไบชัวร์ด้วย
ใช่แล้ว
อ่ามาเป็นผู้จัดการที่นี่เลย
ค่ะ
แล้วก็ดูแลรถที่นี่สำหรับสาวๆ
ใช่แล้ว ใช่แล้วโดยเฉพาะ
เนาะถ้าเกิดเป็นเป็นหนุ่มๆ ก็ปล่อยให้นายแมนไป
ก็ได้เหมือนกันก็ดูแลได้หมดทั้งหนุ่มๆสาวๆได้หมดได้หมดเลยค่ะ
ได้เลย โอ้โห หนุ่มๆ ก็ได้
หนุ่มๆก็ได้
โอ้โหสุดยอดเลยนะอ่ะวันนี้เรามาดูกันดีกว่า พูดมาเยอะแล้วเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสอง
ใช่แล้วค่ะ
ชั้นสอง BikeSure วันนี้ทำไมรถมันเยอะจังชั้นสองเนี่ย
เยอะมากวันนี้เตรียมมาให้ดูเดี๋ยวเริ่มจากที่ตัวแรกก่อนเลยก็ได้ค่ะ
โอ้โห อ่า
บี เอ็ม ซี ตัวนี้ก็ภูมิใจนำเสนอเพราะว่าเป็นเกียร์ไฟฟ้าตัวนี้เพิ่งเข้ามาค่ะ
โอ้โห นี่
นี่ บี เอ็ม ซี อย่างที่รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นแบรนด์สวิตเนาะ
ใช่
ตัวนี้ก็จะน่าสนใจตรงที่เป็นเกียร์ไฟฟ้า
นี่นะ เดี๋ยวให้ดูนะนี่ตาสวิตอยู่นี่เลยนะ
ใช่
หลายคนยังไม่รู้นะ นึกว่าอเมริกา นึกว่ายุโรปทางไหน ก็คือสวิตเซอร์แลนด์นะ
ใช่ค่ะ
บี เอ็ม ซี นะฮะ แบรนด์ดังเลยนะ
มาด้วย ใช่มาด้วยชุดขับ Shimano Ultegra นะคะสิบ speed ตัวนี้
โอ้โห ยัด Ultegra มาเลยเนี่ย
ใช่แล้ว
เป็นไฟฟ้าด้วย
ใช่ค่ะ
นี่นะเป็น
ผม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 ถามแทนคนดูเลยว่าเดี๋ยวแบบไอ้นี่อันนี้คือลายของเขา
ค่ะ
เป็นลายของคาร์บอน
เองนะ
เป็นลายของเขาเอง
ไม่ใช่ลายซ่อมนะไม่ใช่ลายซ่อม
ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คาร์บอนเนี่ยคือถ้าเกิดคือถ้าเกิดมีลบมีแตกเนี่ยเขาก็ไม่ใช้กันแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ
อืม
ถูกต้อง
อืม
นะฮะ บุบบุบก็ไม่ใช้
แล้วข้างหน้านี่คาร์บอนไหมไม่ใช่เนอะใช่เอ้ยคาร์บอนเหมือนกันนี่
ตัวนี้ ตัวนี้คาร์บอนค่ะ
คาร์บอนนะคาร์บอนหมด full carbon
คาร์บอนหมดเนอะ อันนี้อลูมิเนียมแค่นั้นเอง
ใช่แล้ว
เนาะ อ่ะต่อเลยเดี๋ยว
สวยดี
อันนี้สวย
ให้คุณดิวนะฮะ
อืม
คุณดิวพาชมเลย
ใช่ แล้วก็ บี เอช ค่ะคันนี้เป็นคาร์บอน
เดี๋ยวนะบี เอ็ม ซีมีหลายคันอยู่นะ
ใช่ใช่มีหลายคันอยู่
เนี่ยมีหลายคันนะฮะ คือไม่ใช่ว่าดูคันนี้แล้วอยากได้ปุ๊บไม่อยู่นะ มันมีหลายคันให้เลือกเนาะนู่นก็
ใช่ค่ะ
บี เอ็ม ซี เหมือนกัน มีหลายเกรด
ใช่ค่ะ
เนาะนะ
มีหลายเกรดหลายไซส์ให้เลือก
ฮะ
ใช่แล้วก็มาคันนี้ค่ะบีเอช
คันนี้
ที่เป็นคาร์บอนคันนี้ก็ภูมิใจนำเสนอได้เกียร์หนึ่งศูนย์ห้าไปด้วย
หืม โอ้โหหนึ่งศูนย์ห้าเป็นดิสเนาะ
ใช่ แล้วก็ได้ตัวเบาะที่เป็นฟิสิกส์ไปด้วย
บอกฟิสิกส์
นี่นะฮะคือคือเป็น
ใช่
คือคือคือ
แบรนด์แต่ง
เป็นแบรนด์ที่เอ่อคน
อ๋อ
ที่คนนิยมทำเผยเบาะเยอะ
นิยม ใช่เป็นมีชื่อ
อืม
นะ
ใช่
อันนี้เหมาะเหมาะกับใครดีครับนี้
ผมเห็น
คันนี้สำหรับคนส่วนสูงประมาณร้อยหกสิบแปดถึงร้อยเจ็ดสิบห้าไม่เกินนี้
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ประมาณนี้ก็แนะนำแล้วก็จะได้คาร์บอนไปด้วยน้ำหนักเบา
ได้คาร์บอน
อ๋อเป็นเฟรมคาร์บอน
เกียร์หนึ่งศูนย์ห้า
คันนี้อยู่ที่เฮ้ยคันนี้สองหมื่นกว่าบาทผมเห็นเลขสองแล้วตกใจ
อ่าสองหมื่นแปดแปด
ใช
สอง่หมื่นแปดเองนะฮะ แต่ผมเห็นเยอะมากเลยเนาะเทคก็มี
เอามา
ใช่
อ่ะ
มีหลาย เราจะเลี้ยงตั้งแต่แบบไซส์เล็กไปจนเรื่อยๆจนไปถึงไซส์ใหญ่ก็คือถ้าพี่มาที่นี่ก็คือ
อ่า
มาเลือกได้เลยว่าชอบแบรนด์ไหนรุ่นไหน
โหเทคนี่นะฮะ
ไซส์อะไรใช่ค่ะ
ข้างหลังเลยครับข้างหลัง
อ่าไปต่อ
ส่วนมาคันคันนี้ก่อนค่ะคันนี้เป็น
อ่าคันไหน
Trek ค่ะ Emonda ตัวนี้
อ๋อลืม
อ่า
เป็นเฟรมคาร์บอนแล้วก็เกียร์หนึ่งศูนย์ห้า สิบเอ็ด speed ตัวนี้ก็น่าสนใจ
group set เลยนะ
อันนี้อเมริกาเนาะ
ใช่ ตัวนี้อ่ะ wrap มาให้เรียบร้อยไม่ต้องกลัวเรื่องถลอก
อ๋อนะคือเหมือนแบบฟิล์มกันรอย
อ๋อ
ใช่ติดติดฟิล์มมาให้
ใช่ไหมครับ
อ๋อนี่คือฟิล์มกันรอย
แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นคาร์บอนใช่ไหมฮะ
เป็นคาร์บอนค่ะ
แล้วก็ติดฟิล์มกันรอยให้ด้วย
ถูกต้อง
โอ้โหเขาเรียกว่า wrap มาเลยนะฮะเนี่ยเหมือนเหมือนรถยนต์เนาะที่เขาเดี๋ยวนี้เขานิยมเขา
ครับครับครับ
wrap กัน
ครับ
ใช่
ไม่ไม่ใช่มา wrap นะโอ้โยโยโยนะ
ไม่ใช่
มีเกียร์หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ห้า
เขาเรียกว่าติดฟิล์มกันรอย
group set เลยนะ
group set เลยโอ้โหคันนี้เท่าไหร่เอ่ยนะ
group set
คันนี้อยู่ที่
ที่ที่ BikeSure เนี่ยเขาจะบอกราคาเลยนะ
สามห้าหมื่นเอ้ยสามหมื่นห้า
โอ้ยสามหมื่นเองนะ
สามหมื่นห้า
แปดร้อย
หลักสามเนี่ย
แปดร้อย
เห็นไหม
ผมว่า
ผมถึงบอกว่ามีแต่เลขแปดนะ
ฮะก็ถูกที่อื่นร้อยไง
ร้อยหนึ่ง ถูกกว่าที่อื่นร้อยหนึ่ง
เพราะที่อื่นเขาจะลงด้วยเก้า
อืม
ใช่ไหมแต่เขาอาจจะหมื่นเก้าแต่ได้อลู
อืม อ่า
อันนี้ได้คาร์บอน
ครับ
อ่าไหม
ใช่ค่ะ
คือ หลายหลายคนบอกว่าเอ้ยทำไมราคาเนี้ย จริงๆนะมันอยู่ที่เกรดรถจริงๆนะ
อืม
สามหมื่นห้าเนี่ยผมบอกตรงนะถ้าไปดูมือหนึ่งนะไปดูที่ช็อปเขาจริงๆนะ ตัวเนี้ยผมว่าต้องมีเลขเจ็ด
ใช่
เจ็ดอยู่แล้วคาร์บอนนะ
แค่แบรนด์เขาก็ไปเท่าไหร่แล้ว
ใช่ เห็นติดเทคคาร์บอนไปเจ็ดแปดแล้วขึ้นขึ้นสิบแล้ว
อ่าใช่ค่ะ
เนาะ สิบไม่ใช่สิบบาทนะแสนนะ
<laughs>
เนาะอันนี้คืออยู่ที่สามหมื่นกว่าๆเองคิดดูดิ
ใช่ค่ะ แล้วก็มาที่อ่าแถวๆนี้ก็มีให้เราเลือกได้นะคะเนี่ยค่ะ
แล้วสภาพนะ
มีหมดเลยให้เลือก
อืม
แล้วก็ที่จะนำเสนอก็คือตัว Pinelli แซด เก้า
ฮะ
ถามกันมาเยอะมาก แล้วก็เพิ่งมาได้ไม่นานใช่
โอ้ Pinelli นี่นะ
โอ้ล้อสวยจัง
ใช่ สีเทา
โอ้สวยมาก
ยิ่งถ้าเจอแสงเจอไฟอย่างเงี้ยค่ะ พี่ลองมาซูมดูใกล้ๆ
นะ นะ
มันจะมีความเป็นแบบ glitter ถูกต้อง
เป็นระยิบระยับเลยเนาะ เนี่ยนะไปขี่ออกแดดนี่ไม่ต้องห่วงเลยนี่ wrap ให้ด้วยนี่นี่
ใช่ค่ะ ถูกต้องเนี่ยค่ะ เป็นฟิล์ม
โอ้มีระบบ wrap แล้วนะฮะสมัยนี้โยโยโย นี่ก็คือเขาเขาเขา
อืมอืม
ทำให้ทำให้แบบว่าเฟรมเนี่ยไม่เป็นรอย
ใช่แล้ว
แรปให้นะฮะ รักษาเฟรมว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ส่วนตัวนี้เราเอามาใส่ล้อคาร์บอนให้ดูสำหรับลูกค้าที่แบบว่าชอบความแบบว่าพรีเมียมขึ้นมานิดนึง
อืม
ก็จะมีล้อคาร์บอน ตัวนี้ก็จะเป็นล้อของวิปค่ะ ตัวนี้อยู่ที่เป็นรุ่น E Series นะคะปี
ฮะ
สองพันยี่สิบสี่ ขอบ ห้าสิบ นะคะ ราคาลดได้มากกว่านี้ค่ะ มีโปรโมชั่นอยู่ใช่
อืมอันนี้คือราคาเป็นคู่ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะเป็น
ล้อคาร์บอนเนาะ
คู่นะคู่นะ
คู่
อืม
นี่ค่ะ ส่วนลดมา สองพัน บาทต่อคู่
โอ้โห
พร้อมฟรีติดตั้งถ้ามาติดตั้งที่ไบชัว
โอ้โหเฉพาะล้อนี่นะคาร์บอนเลยนะ
ใช่ค่ะ
เอาเยอะนะ
อันนี้ก็คาร์บอนนะทำไม่
นี่ ลั่น
ไม่โอ้โหเสียงนี่ไม่ไม่รวมยางนะเฉพาะ
คาร์บอน
อันนี้ไม่รวมยางเฉพาะล้อค่ะ
ล้อนะ ลดลดไปเลยสองพันนะ
ใช่ส่วนลดไปเลยสองพัน
เขาบอกว่าล้อคาร์บอนจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ถูกนะ จริงๆอ่ะ
ใช่หรือ
คู่หนึ่งอ่ะสองหมื่นเลยนะ
หรือจะเป็นแบบของเดิมก็ได้ได้หมดเลยถ้าของเดิมก็ตามป้ายเลยราคานี้
อันนี้คือคือล้อเดิมๆของเขา
อันนี้ล้อล้อเดิมใช่ค่ะ
อ่า
หรือถ้าอยากจะอัพก็มาเป็นตัวนี้ได้เลย
อัพล้อใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอันนี้ลองเอามาเทียบให้ดูว่า
ให้ให้ดูเนาะ
ว่าชอบแบบเดิมหรืออยากจะแบบแต่งเพิ่มอะไรเงี้ยของเราได้หมด
ของเดิมก็สวยแล้วนะจริงๆของเดิมนะแต่นี้อัพล้อมาให้ดู
ใช่ ใช่ค่ะค่ะ
อ่ามาดูต่อ
ตัวนี้น้องเขียว Cannondale
นี่ อันนี้ก็อเมริกาต่อเนาะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็น Shimano Tegra สิบ Speed นะคะเฟรมอลู
อืม อันนี้อลูเนาะ
เป็น Cat สิบสอง นะคะ Cannondale Cat สิบสอง
อืม
ตัวนี้
เป็นท็อปอลูเนาะ
ใช่ค่ะ
Cannondale นี้เขาจะเขาจะเด่นเรื่องท็อปอลู
อืม
ใช่
ก็คือเขาจะเคลมว่าของเขาเนี่ยเป็นอลูมิเนียมแต่เบาเนี่ยน้องๆคาร์บอน
อืม
ต้อง
รีดบาง
อืม
มีความแข็งแรง
ใช่ ตัวนี้ก็ไซส์ห้าสิบสองก็สอบถามกันเข้ามาได้
นะ อืม โอ้คันนี้ก็สวยเนาะ
ใช่ค่ะ
เจ้าของรักษาดีมากนะขอบอกว่าที่ BikeSure จริงๆอ่ะ คือเป็นรถมือสองเนาะจักรยานมือสองแต่ว่าไม่ใช่มาจากตู้
ค่ะ
ไม่ใช่ทับกันมาจากตู้ญี่ปุ่นหรือ
ไม่ใช่
อืม
เลมาเขาเป็นรถบ้าน
อืม
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าเจ้าของเนี่ยเขามาอัพรถเปลี่ยนรถแล้วเขาก็เขาเคยมีรถอยู่แล้วแล้วเขาก็เอามา
ใช่
turn
ครับ
หรือไม่ก็เขาไม่ใช้
ถูกต้อง
ใช่ป่ะเขาจอดอยู่เฉยๆไม่ใช้ก็เลยให้ BikeSure ไปรับมา
ใช่ แล้วเรารับมาเราก็จะต้องมาเช็คตรวจสอบอีกทีว่ามีแตกมีอะไรไหมหรืออะไรอย่างนี้เราจะเช็ครถคัดรถเข้ามาทุกคันทีนี้คันต่อไปคือโฟกัสค่ะ
มาเช็คทุกอย่าง อืม เนาะ นี่ต่อ
คันนี้จะแนะนำเรื่อง อ่าตัวน้ำหนักที่โดดเด่นมากเบามาก
นี่
ตัว
อืม
สามหมื่นนะ
นี้เป็นเฟรมคาร์บอน
รถเยอรมันเนาะโฟกัสเนาะ
ใช่ค่ะลองมาดูใกล้ๆได้
เฮ้ยเพิ่งเคยได้ยินอันนี้ผมไม่เคย
โฟกัส
ไม่ชื่อลูกผมเองอะ
ใช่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 
ผมต้องหาประวัติใหญ่เลยเพราะว่าอะไรเพราะโฟกัสชื่อลูกผมลูกสาวผม
อ๋อชื่อ ครับผม
อ่า
ผมเลยต้องหาว่าเฮ้ยโฟกัสรถยี่ห้อนี้ประเทศอะไรวะอ่า
ครับ เออ
ค่ะก็เฟรมคาร์บอนแฮนด์คาร์บอน
อืม
ครับ
ใช่แล้วก็น้ำหนักเบามากลองให้พี่ช่างมาลองยกให้ค่ะ
ช่างโอ้จะนี่จะจะช่างเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคนี่เรามีเครื่องมือนะไม่ใช่ว่าเอาความรู้สึกนะว่า
ใช่
ยกแล้วประมาณเท่านู้นเท่าเท่านี้
อ่ะเดี๋ยวดูตัวเลข ห้าโลหกโลเจ็ดโลเจ็ดจุดสอง
เดี๋ยวนะ โอ้เวนละเจ็ดจุดสองเองอะ
เจ็ดนิดนิด
เจ็ดนิดนิด
เห็นจะเห็นคันใหญ่อย่างนี้นะเจ็ดจุดสองเองนะ
ใช่นี่คือทั้งคัน
นี่คาร์บอนใช่ไหม
ตัวนี้คาร์บอนค่ะ
เบากว่าจักรยานพับร้อยยี่สิบผมอีกอะ
ครับ
เบามาก
ผมว่ามิ้นผมสุดๆแล้วนะสิบสี่นิ้วอะแปดโลเจ็ดโล
เอาไปโล
นี่จะเจ็ดจุดสองสองแล้วล้อเจ็ดร้อย อะไรเยอะขนาดนี้
ใช่อันนี้ก็เป็นล้อล้อคอสมิกให้ด้วยค่ะ
โอ้โห ฮะ
ใช่นี่ยังเป็นล้ออลูอยู่นะ
โอ้ละ ราคานี้ใช่ไหม
ราคานี้เลย
ถ้าเปลี่ยนเป็นล้อคาร์บอนจะเบาลงอีกน่าจะหกกิโลครึ่งเลยมั้งเนี่ย
ก็เบาลงอีก ใช่มีสิทธิ์
สามหมื่นห้าแปดร้อย
นี่ถ้าเกิดสมมุติว่าอันนี้คือล้ออลูใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เจ็ดจุดสองสอง ผมว่าถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นล้อคาร์บอนเนี่ย
อืม
มันน่าจะเหลือสัก หกจุดแปด เลยมั้ย
มีสิทธิ์
ห้าสิบ ห้าสิบได้ได้ลงแน่นอน
ใช่
โอ้โห
ใครแบบสายแบบรีดน้ำหนักหรือชอบเบาๆก็คันนี้เลย
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะ เบาะอย่างนี้ด้วยนะมันจะเหลือแค่เจ็ดกิโลเองวะเนี่ย
ใช
สุดยอดเลย่อะ
ก็ถ้าอยากให้แบบ ลดอีกสองขีด
เอาสติกเกอร์ออก
ก็ น้ำหนักลดน้ำหนักตัวเองถัวไป
<laughs> แล้วเกียร์เป็น SRAM ด้วยนะฮะของของยู
เกียร์พลัง
เอสเนาะ
ใช่
โอ้โหเนี่ยเนี่ย SRAM เนาะ
แล้วก็ที่ร้านเนี่ยค่ะมีหลายทุกไซส์
อืม
ให้พี่เลือกเนี่ยพี่ลองดูได้เลยเนี่ยมีทุกแบรนด์ที่เป็นแบบ
อ๋อ
high-end
โอ้โหนี่
บี เอ็ม ซี Trek เนี่ยค่ะ
เทรคนี่นะ
มีหมดเลย สีแดงๆนี่ก็แบบ
แมสซี่นะโอ้โหมาชี
แจ่มมาก
นะเบียงชี่เนี่ยโอ้โหเทคโอ้โหคู่นี้แบบ
นี่ คันนี้ชอบมาก
คู่นี้นะเบียงชี่กับเทคนี่คู่นี้ฝาแฝดกันเลยเนี่ย
ใช่มีความสีแบบใกล้เคียงกัน
อ๋อเออ
ใช่โอ้โหมาจอดได้ดี
อันนี้ก็เป็นสีแบบ limited ของเขา
ใช่
ส่วนอันนี้ก็เป็น Trek สีฟ้านมสวยมากแต่ว่าเสียดายไซส์ใหญ่ไม่ใช่ไซส์หนู
อืม เนาะไซส์ใหญ่เนาะ
อืม
ใช่ Cinelli ก็มี Cannondale เนี่ยค่ะ
โอ้โหนี่ Cannondale คือแบรนด์ดังๆสุดยอดแบรนด์ดังของโลกนั่นเลยเนี่ยคือ
ใช่ส่วนโซนนี้คือมือหนึ่งค่ะอันนี้
อ๋อมือหนึ่งเหรอ
อ๋อมีของใหม่ด้วย
มีของใหม่ด้วย
อ่านี่สำหรับเอาใจคนที่แบบว่าอยากจะขับเป็นคนแรกของ
ถูกต้อง
อืม
ชอบของใหม่ตัว
นี่นะ
สวยจังเลยคันนี้
นี้ Java Poco Top ค่ะ
นี่จาว่า
รุ่นที่ขายดีมาก
คัน
คาร์บอนทั้งคัน
คาร์บอนทั้งคันใช่ไหม
คาร์บอนด้วย โอ้โหคันนี้สวยสีสวยด้วยนะคาร์บอนทั้งคัน
อ๋อนี่คือมือหนึ่งเลย
มือหนึ่งเลยค่ะ
โอ้โหมือหนึ่งนี่สามหมื่นแปดนะ
อืม
เฟรมคาร์บอน
อืม
นี่นะ
แฮนด์คาร์บอน ล้อคาร์บอนแถมตัวยางมิชลินด้วย
โอ้โห
ดิสเบรก
อ๋อ
เบรกไฮดรอลิก ทุกอย่างจัดเต็ม
อืม
ท็อปสุดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
โหนี่เบรกไฮดรอลิกด้วยเป็น disc นะฮะ
ค่ะ ตัวนี้ก็เป็น
นะ
Twitter อาร์
ทวิตเตอร์
ห้า Pro ใช่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นคาร์บอนนะคะ
เตอร์ อ่าปู
นี่เกียร์ สิบสอง speed ตัวนี้ก็สวยๆเลยลูกค้าก็ถามกันเข้ามาเยอะอยู่
โอ้โห
เพราะว่าดีไซน์เขาแบบ
เนี่ยแต่แต่ดีไซน์สวยสวยมาก่
ใช
อืมแบรนด์นี้เขาจะให้คืออย่าง Java กับ Twitter เนี่ยเขาเข้ามาทำตลาด
อืม
ตอนมาทำตลาดเขาจะให้สเปคที่สูง
ที่สูง
ที่เทียบเท่ากับพวก
ครับ
บางทีสูงกว่าพวกระดับพวกทางยุโรปเนาะเพื่อจะให้จะให้คนน่ะหันมาใช้เนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เขาใช้สเปคคาร์บอนเอยอะไรเอยในราคาที่เท่ากับมือสองเลยแต่ได้ของใหม่
ใช่แล้ว
ครับ
มีไซส์ให้เลือกเยอะด้วยนะ
มีใครให้เลือก
คือต่างกับมือสองคือมือสองบางทีไซส์ไม่มี
อ่ะอย่างอย่างมือสองเนี่ยอาจจะชอบคันนี้แต่ว่าแบบตัวเองสูง
ใช่
ใช่
เกินไปอะไรเกินไปมันก็ใช้ไม่
ถูกต้อง
อ่าต้องเข้าใจ
ได้ แต่รถมือสองก็มีเอกลักษณ์ของมันนะคือมันมีคันเนี้ยแบบเนี้ยแค่คันเดียวนะตรงเนี้ย
อ่า
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมฮะแบบบาง
ใช่
ใช่ไหม
คนแบบเหมือนแบบคันเนี้ยแบบอัพมาเต็มแล้วอะไรเต็มแล้ว
ถูก
อืม
ซึ่งแบบโหฉันชอบคันเนี้ยถ้ามันไม่ได้เนี่ยมันขายไปแล้วมันไม่มีอะไรมันไม่มีให้คุณอีกแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่ แล้วก็
ใช่ไหมนี่คือเอกลักษณ์มือสอง
ใช่
ถูกต้องที่ร้านอย่างเงี้ยถึงได้บอกว่าถ้ามันเป็นมือสองอะแล้วมันแบบถูกใจเราไซส์เราพอดีอย่างเงี้ยเราก็สามารถแบบจองได้
นะฮะ อืม อืม อืม
ขั้นต่ำหนึ่งพันบาทต่อสัปดาห์
พันบาท
ใช่ค่ะ
จองได้เลย
อ๋อคือสมมุติว่าผมบอกว่าเอ้ยผมชอบคันนี้เดี๋ยวจองไว้ก่อนเดี๋ยวสิ้นเดือนมาเอา
ใช่ ยังใช่แต่ยังแบบเอ้ยกำลังยังไม่พอหรือว่า
เอาหาตังค์ก่อน
รถยังเอากลับไม่ได้
อ่า
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยพร้อม
อ่า
ผมดูจากคลิปผมสนใจมาก
เมื่อไหร่ใช่
เออ
แต่ว่าผมขอจองไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมมาดู
อืม
ค่ะก็จองเราก็จะล็อกรถไว้ให้ตรงนี้แต่
ได้
โอ้ได้
หนูแอบพาให้ดูนิดนึง
อ่า อ่า
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของที่เขาจองไว้
นะ ฮะโอ้โหมีนี่เนี่ยโอ้ไว้อย่างนี้เลย
นี่ค่ะ นี่แอบให้ดูนิดนึง
นี่ไปแอบไว้ตรงนี้นะหลังม่านเรานี่เอง
ใช่
โอ้
อันนี้คือจองไว้แล้ว
อันนี้คือติดจองหมดแล้วค่ะ
โอ้โหบ้าแล้วสวยงาม
ใช่แต่ละคัน
เอาไปแอบไว้เลยนะเนี่ย
เราก็จะล็อกรถเก็บไว้ให้ลูกค้าเลยไม่ออกขาย
ไม่ออกให้โชว์เลย
ไม่โชว์ด้วยเพราะโชว์แล้วเดี๋ยวน้ำลายไหล
นะ นะนี่
ลำบากอีก
<laughs>
คือถ้าใครเห็นคลิปนี้คือจองแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกก่อนนะ
อันนี้คือในส่วนของที่ลูกค้าแบบเอ้ยจองไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถจองไว้ได้
เออนี่ก็คือจองไว้ปุ๊บเดี๋ยวเรารอลูกค้ามาดูเนาะ
ใช่ค่ะแล้วเราก็มาแบบรับรถ
หรือไม่
fitting เช็ครถกันอีกทีหนึ่งถูกต้อง
เออแต่ตอนจองปุ๊บเราจะทำไว้ให้เลย
เราก็ทำเอกสารจองไว้ได้เลย
มากับตัว มาดูรถก่อนแล้วมาลองปุ๊บแล้วก็จองไว้แล้วให้ทางร้านทำไว้ก็ได้แล้วค่อยมารับวันวันไหนสะดวกมารับ
ได้เหมือนกัน ใช่ค่ะ
หรือไม่ดูจากคลิปแล้วว่าเฮ้ยผมชอบไว้ไซส์นี้แล้วโทรมาถาม add ไลน์มาถ่ายรูปมาปุ๊บเฮ้ยไซส์นี้ผมได้เลยเลยผมชอบมากเลยยี่ห้อนี้เคยปั่นแล้วจอง
ค่ะ
ก็ได้
ได้เหมือนกัน
แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งผมค่อยมาที่ร้าน
ได้วันที่มารับรถเราก็จะ fitting ให้อีกทีหนึ่ง
หรือว่าส่งให้ก็
ต้อง
หรือส่งให้
จะส่งก็ได้ค่ะ
ส่งตามก็ได้สมมุติมาต่างจากอะไรมามาจากต่างจังหวัด
ค่ะ
มาดูรถแล้วชอบจองไว้
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
ใช่
โอ้โหนี่นะฮะ
นี่ค่ะ ลองดูว่าสนใจคันไหนแคปรูปมาถามได้เลยนี่ค่ะ
นี่นะฮะ
ใครสนใจคันไหนนะคะแคปรูปภาพแล้วก็ไลน์เข้ามาสอบถามหรือว่าโทรเข้ามาถามติดต่อได้ที่ BikeSure นี้ได้เลยนะคะ